นี่ คุ้ยเอาในครกอีก ถือว่าเป็นคำแรก มาพี่น้อง พุ้นนะพี่น้องเอ้ย สบายดี สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ คลิปนี้สิมาเฮ็ดเมนูแจ่วเห็ดเฟืองหรือว่าป่นเห็ดเฟืองนั่นเองพี่น้อง ไป เริ่มกันเลย นี่เรียบร้อยพี่น้อง บาร์บีคิวเห็ดเฟืองเฮา <laughs> พร้อมปิ้งแล้วพี่น้อง ไป นี่บาร์บีคิวเห็ดเฟืองของเฮา ปึ๊บ เห็ดเฟืองเวลาเฮาเอามาปิ้ง เอามาย่างไฟนี่หอมหอม ใส่น้ำปลา สูตรกะ ใส่น้ำปลาแดก ส่ำนี้เองพี่น้อง บ่หลาย ใส่แป้งนัว น้ำปลา ปลาแดก แล้วก็สุดท้ายก็ต้นหอม หัวหอม มาซิมเบิ่ง สูตรกะเฮานี่แม่นขนาด พุ้นนะพี่น้องเอ้ย อุ้ย เสียดายมันติดครก นี่ คุ้ยเอาในครกอีก ถือว่าเป็นคำแรก มาพี่น้อง สบายดีและก็สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะ มาพี่น้อง เมนูป่นเห็ดเฟืองเฮาเรียบร้อย มา ดำคือเลย <laughs> มันไหม้ไวเลยพี่น้อง กุนเชียง พี่น้อง สุดยอด ล้างผักบ่ดีพี่น้อง มันแยะทราย มันมีขี้ดินกินอยู่ ล้างผักบ่รอด ขออีกคำหนึ่งพี่น้อง วิดีโอเฮาบ่เฮิงพี่น้อง 3 นาทีถึง 5 นาที <laughs> มา อื้อหือ แซ่บ มันหอมกลิ่นพริกย่าง แล้วก็หอมเห็ดเฟือง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้พี่น้อง